ในเรื่องหนี้นอกระบบนะคะ ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าหลายๆคนจะเจอแล้วก็หลายๆคนก็รับไม่ได้กับมูลหนี้ที่มันสูงขึ้น อยากแนะนำแบบนี้ค่ะ คือบางคนเกิดความกลัวนะ เพราะว่าคนที่เขามาเก็บเนี่ยน่ากลัวทั้งนั้นเลยนะ แนะนำค่ะว่าหาเงินนะ หาเงินที่เรียกว่ามีอะไรเป็นหลักประกัน และดอกเบี้ยถูกต้องนะคะ ซึ่งตอนนี้หน่วยงานราชการต่างๆก็เข้ามาช่วยเหลือนะ เราอย่ากู้จนเกินตัว อย่าได้กู้จากคนนี้ไปโปะคนนี้ และกู้จากคนนี้ไปโปะคนนี้ อันนี้คือหายนะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นหนี้นอกระบบเนี่ยนะคะ อยากจะบอกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำค่ะ แต่เราไม่มีช่องทางที่จะออก ลองดูดีๆนะคะ เริ่มต้นจากเล็กๆนะ แล้วค่อยไต่เต้าไป ถ้าไม่มีก็สร้างตัวจาก การเล็กๆน้อยๆไปก่อน แล้วค่อยขยับขยาย ประหยัดให้มากที่สุด ประคองชีวิตให้ผ่านพ้นไปให้ได้ ถ้าไม่ได้ก็ขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆนะคะ ลองค่อยๆตรึกตรองดู อย่าได้ไปยุ่งกับพวก กู้นอกระบบ วิธีที่ดีที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าไม่ใช่นอกระบบ เป็นหนี้บัตรเครดิต ไม่ใช่เอาอันนั้นมาโปะอันนี้นะคะ พวกนี้เป็นคดีแพ่งนะคะ เพราะฉะนั้น ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย นั่นหมายถึงว่าทนายมลไม่ได้ต้องการให้คุณนั้นโกงใครนะคะ แต่ถ้าเราไม่มีจริงๆนะคะ เราก็ขอประนอมหนี้ และเมื่อเหตุการณ์สุดท้ายเราไม่สามารถจ่ายใดๆได้ เรื่องเงินเดือนนะคะ ถ้าเราไม่เพียงพอค่าใช้จ่ายไม่ถึง 20,000 ไอ้พวกเนี้ยนะ เขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมายึดนะคะ แต่ถ้าถึงและ เราก็อาจจะต้องถูกตัดเงินเดือนเพื่อไปชำระหนี้ แต่ถ้ามันสูงมากมายนักก็ยอมให้ขึ้นศาลไปค่ะ เพราะว่าดอกเบี้ยที่เกินอัตรานั้นเป็นโมฆะค่ะ เพราะฉะนั้นเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะ ประหยัด และถ้าประหยัดไม่พอก็หาช่องทางที่จะเพิ่มรายได้ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องสู้ๆกันนะคะ จึงจะชนะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดหัวใจกดคอมเมนต์แล้วแชร์ด้วยนะคะ รายการนี้สนับสนุนโดยยาสีฟันหยดทิพย์ค่ะ ขอบคุณนะคะ